อันนี้หอยโขเด้อพี่น้องทางนี้ มาต้มหอยกินกับตำมะฮุ่งนำครับมัน
มื้อนี้เมนูต้มต้มกับตำ
เมนูละขะล่น
เทื่อเดียวจบ
ข้าวเดียว
<laughs> แบบแน่นอน ส้มตำใส่ใบหอม ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยกลับมาจากกรุงเทพปีใหม่นี่ต้องอยากกินเมนูนี้แน่นอนจ้ะ ตอนประแดกมา จิ้มอะไร น้องเอ้ยปุ่มโคกกับเมื่อยแล้วจ้ะโอ้พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ะ คัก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 พาเขามา
แซ่บบ่พี่น้อง
รสชาติเหมือนต้มผักกุมผักกาดเลยจ้า กำลังเฮ็ดปลาแดกบองจ้าพี่น้อง ปลาแดกบองพ่อน้อยซอยเดิมเป็นแบบสุกเด้อจ้าเด้อเคี่ยวเตาถ่านอย่างดีนะคะ อันนี้เป็นปลาแดกจ้ะ น้ำปลาแดก อ่าเป็นสมุนไพรจ้ะ ใส่สมุนไพรแบบจุกๆเลย ผู้ใดอยากได้ก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เด้อจ้ะเด้อ มีทั้งแบบกระปุกแล้วก็แบบถุงจ้ะ
อันนี้หอยโขเด้อพี่น้องทางนี้ มื้อนี้ละเอ็ด
อีกหนึ่งเมนูของเรา
หนึ่งเมนู ก็คือมี เมนูแรกก็ต้มผักเซียนไว้ครับพี่น้อง บัดนี้เรามาต้มหอยกินกับตำมะฮุ่งนำครับมัน
มื้อนี้เมนูต้มต้มกับตำ
เมนูต้มครับ หอยโขครับนี่
หอยขัวจ้ะ
แห้งคอรออยู่นี่ งาม พี่น้องหอยโข นี่แต่หน่วยงามๆละล้างได้ครับบาดนี้
ล้างเลย
มาหอยอยู่ดินท่ามพี่น้องเอ้ยละล้างเนี่ยจังหน่อยอยู่เอาเฮาถุงนี่แหละย้องค่าถุงมันยังละได้
เอาแม่คือบ่มาเห็นอ้าย
ไอ้เราไปสิเลยละใหญ่ <laughs> นี่ละย้องตัวนี้ละพี่น้อง ขั้นละไปตีถูมะมาโลดมาย่านบาดมือครับเอาตัวนี้เป็นตัวซอย นี่หอยล้างแล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เอามาต้มแล้วได้บาดนี้
หมดนี่บ่พอ
เอามดนี้ละลูกเอ้ยยังละอิ่มเดียวได้เสือเอาเลย
เออ
เอาไป
เครื่องปรุงของพ่อก็จะมี
หอยหอยลงเสื้อหม้อแล้วก็ ชูรสครับพี่น้อง เอาเริ่มมาแซ่บเสื้อลงไปเอาสองซ้อนเด้อพี่น้องมือนี้เอาสีนักๆจังหน่อย
บางคนก็ใส่อันนั้นนะพ่อเนาะ บางคนก็ใส่อ่าอหย่างใส่เห็นน้ำปลาแดก
หอยไหล
ตอนปลาแดก
เออบางคนมันก็เสื้อน้ำปลาแดกแต่พอมีเสื้อดอก เออพี่น้อง ต้มหอยนี่มันต้องใส่เกลือสีนักๆจังหน่อยเด้อพี่น้องให้ไปย่านเค็มเกลือเสื้อชูรสแล้วก็เติมน้ำลงไปสักหน่อยครับพี่น้อง
สูตรเฉพาะอหย่างเกาะต้มหอยหามคนบ่
หอยมันต้องขลุ่นเดี๋ยวมันไหล
เนี่ย <laughs> คือว่าบ่คนเหรอ
เขาเขามีแม่นห้ามคนเฮ้เขาเขาเฮ้ขาล่นเธอเดียว
คนเถอะเดียว อ๋อ
เศร้าเดียวง่ายเอาเศร้าเดียวโอ้ออกแล้วกันแล้ว
น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นอาหารบ้านๆเด้อจ้ะต้มมะหอยจูบตำมะฮุ่ง
แบบนี้ พอละจุดกัน เพราะว่าเตาอยู่ทางนอกมีว่างครับวันนี้เอ็ดเจียวบองนำครับพี่น้องมะขามเด้อพี่น้องเสื้อมะขามส้มจักไหมนี่
คันมีบักขามดีกว่าคือเป๊ะๆเนาะเถอะพอเนาะ
ฮะ ว่ายสองซ้อนโต๊ะแล้วได้ใหญ่
ซ่อนจ้า
โอ้ซ้อนซ่าบ่นี่ก็ห้องโอ้โหพิษสิ
แต่ให้อรรถรสอีหลีกับบักขามดิบทุบเป๊ะๆจ้ะ
โอ้ละเออเออมันฮ้อนจากก่อนยังละคะลน
ได้อีดอกได้อีดอกพ่อ
เปิดเปิดแล้วบ่
คันไม่บ่เปิดซาสิภาคให้พ่อดอก
แล้วเสื้อพระอีตู้แล้วได้พี่น้องบาทนี่
ได้ก็สิไปเว้าน้ำกลนพ่อเซอร์เพราะอีตู่
นี่ อ๋อมันโคตรแล้วครับบัดนี้ก็ละคะลน
คน เทื่อเดียวจบ
ซาวเดียว ท่านกระล่นเท่าเดียวก็มีโทษได้เป็นซาวของห้องว่าซาวซาวเดียว
เออมันก็แม่นอยู่นะคันว่าจั่งซี้คันสิคนตอกล็อกตอกล็อกอยู่ตลอดก็เป็นไปบ่ได้
เออ นะพอได้เอาผักอีตู้ให้พี่น้อง
มันสิสุกบ่ล่ะเฒ่าพ่อ
หอยสุกลูกหอยนี่มันสุกไว้อยู่ได้ นะ
อันพี่น้อง
จังไรนี่ก็สุกแล้ว
อันเป็นหยังคือบ่ใส่น้ำหลายแล้วก็เป็นหยังคือแบบว่าบ่ได้เฮ็ดโดนเพราะว่าเราซั้นบักหอยมันสิจ่อยเนาะพ่อเนาะ
แมนขั้นไปต้มไปหึงก็จะจ่อยพี่น้องกะว่ามันสุกเก็ดมันแกะได้ก็คือแม่นกินได้ครับนัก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 พี่น้องหอยหอย น้ำมันยังไปยินเนาะทีหลังบ่ลูก
โอ้ยถ้าพ่อคือบ่เอาน้ำออกโอ้ย
เทลงเลยเนาะ เทลงก็ ขนาดเติมน้ำเลยยังน้ำ นี่ต้มหอยพี่น้องมัน วันนี้เราก็จานมาหุงนี่เลย
จ้าพอไปเหยียนน้ำก่อนเป่งน้ำก่อน
เป่งน้ำ
แม่ปางกำลังตำบักหุ่งจ้า
แบบแน่นอน
อันนี้ ส้มตำใส่ใบหอม ลมพัดใบหอมไปแล้วครึ่งหนึ่ง เพียน้ำยั่วของเรา ใส่ปลาแดกตอนมาแล้วทำไม
หลายตอน
ลงไป แซ่บแน่นอนแล้ววะ ผงชูรสถึง
เออก็สอนจ้าบ่ได้สอนโตะก็พอหน่อยดอก
นี่ทุกคน มากินเมนูแบบบ้านๆผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยกลับมาจากเอ้ยกลับมาจากกรุงเทพปีใหม่นี่ต้องอยากกินเมนูนี้แน่นอนจ้ะ ตำบักหุ่งต้มบักหอย
มันเอืด แม่นกินหอยแครง เนาะแสง กินหอยกรุงเทพ ก็ต้องกินดอกหอยบ้านนอก แม่นเฮาไปขัวเนาะบ่แม่
ยังมาตอนใช้เป็นเด็กหน่อยใช้เป็นภาพความทรงจำว่าตารางเฮียนสิปูถุงปุ๋ยไว้แล้วก็เทบักหอยขัวไว้ แม่นจ้ะ ทำแม่ตอนประเดี๋ยวมา ซิมหน่อยแม่ แม่เคยซิมไหม คือส้มไปตาแซ่บ
อยู่
ถ้าพอมาซิมอ่ะ
หน้าป้าแม็กนั่นแถวอันเฮ้อฟ้าทางลงไป
เออ อ้วนเถอะเด้
แล้วก็อยู่ฟ้าปานขึ้นไปอัน
อืม
สีจังเทิงจังน้อยย้านกลางๆหอยเกี้ยว
สุดยอดเลยอร่อย
พี่น้องเอ้ย
อุ่มโคกกับเมื่อยแล้วจ้ะเอาละมือ
โอ้โหเมื่อยแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ะ คัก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 ผ้าเขาไหม แซ่บๆด้วยกันนะคะ
ปลาหน้าปลาเต่าก็ห่อเขาไปพร้อม
เป็นจังไดเนาะค่ะพ่อใหญ่สองเตาเลยได้ต้มผักเสียน
ย้ายมาจากทางนอกคุณได้พี่น้องพอดีซุ่มป้าแม็กมาเอ็ดอันเจียวบองแล้วก็เลยย้ายเข้ามาในเดี๋ยว เปิดให้เบิ่งจังหน่อยกันเด้อต้มผักเสียนครับ นี่
เต้าขมเลยได้จ้าพี่น้องแซ่บ
แซ่บบ่พี่น้อง
รสชาติเหมือนต้มผักกุมผักกาดเลย
เดี๋ยวอย่านั่งปกไว้ซื้อๆได้ครับพี่น้องรับผงแล้วครับบัด
วันนี้เราแบบเดี๋ยวเราจะแอบตักเอาปลาแดกบองพ่อน้อยซอยเดิมไปกินก็ต้มบักหอยน้ำจ้ะ
ร้อยร้อย
เลยนี่ค่ะ ผู้ใดอยากได้แจ่วไปไว้อยู่ไว้กินทักทายเขามาได้เด้อจ้ะเด้อ อร่อยมากเลย
เจียวบอง
แต่ว่าอันนี้เฮายังบ่ทันได้บดละเอียดเด้อจ้ะพี่น้องที่เฮาเฮ็ดขายมันจะไปบดอีกรอบนึง
เกียดเกียด
ไปเลยค่ะทีมงานมื้อนี้เฮากินข้าวอยู่เถียงนาน้อยของเฮา
ไป มาดีแล้วบ่
<laughs> เอาวัด
สวัสดีครับกินข้าวเที่ยงโอ้ยมือไม่โอ๊ต
ค่ะ
มีแต่สี สิ่งกล้องไปทางเดิม โอ้บ่ ได้เลย
ไปซ่องไปเรื่อยๆ
นั่งได้เลยเนาะ
กินเลยค่ะ
นั่งสิละได้ขึ้นมาเลยเด็ดมาเอามาไอ้ไก่
เดินมาเลยนี่ เอาพอน้อย ทอดถุงมือ
แม่ใส่ถุงมือกินเหรอกินข้าวแบบสุขอนามัย
โอ้ลืมซอสโอ้นี่เดี๋ยวหน่อยได้ละ
ซ้อน
ต้องมาซดน้ำต้มผักเซียนบอกมา
เออหน่วยใหญ่ๆโชว์ความอ้วนของบักหอย
โอ้ไม่จีมคือตุย
เจ๊เด้ไม่จิ้มหลายเถอะ อันนี้เอาไว้ถ้าใส่โบมัน
มาเด้อครับพี่น้องเอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินตำมะฮุ่งต้มมะหอยมือนี้กับต้มผักเซียนโอ้คักพี่น้องเลยมา
เอาอยู่ที่เขา เออกินน้ำงาน
มีแต่แนวแซ่บๆ
เขาบ่อึด
แจ่วบองพร้อมนี่ใหม่ๆสดๆ
พอน้อยสิจิ้มให้เบิ่งว่าบักหอยขัวมันอ้วนแค่ไหนจ้ะ
นะ
คุณป้าตอยยับเข้ามากินเลยจ้า
ตอนปลาแดกกับเป็นตาแซ่
กินเลยกินเลย
หน่วยหน่วย
บเนาะ
เออ
หน่วยนี้ก็โอนเติบอยู่แต่หามียากระดอมันอยู่ก้นหม้อพี่น้องหน่วยนี้
เอาอันนี้ที่นี่ไปเอาอันถาดหรือว่าจานมาแบ่งอีกก็ได้เด้อจ้ะเฮ็ดสองผ้าก็ได้
อ๋อถึงก้นเลยได้พี่น้อง ได้ใส่ขมมันพร้อม
มันจัง ถึงมันจังบ่ได้ยืด
จิ้มกันนะ หอยขัวเนี่ย
โอ้รุดละวันละ มาพี่น้องแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ
โอ้ยบักหอยก็อ้วนคักโอ้ย
คนน่ะ
กินเลยค่ะแม่
กินเลยเป็นแม่ฮะ
แซ่บพี่น้องเลยเอาเดี๋ยวอำลำ
มาได้จ้า เข้ากับต้มหอยมาได้จ้า
กินข้าวไปเลยเด้อ
ทำไมเอา แล้วหนังพ่อจะบอกให้
เอาใส่เฉพาะผักเสียนนั่น <laughs> อยากโซ่ผักเสียน
เข้ามานั่งทั้งพี่นั่งน้อยน้ำน้อยพี่
ของ
เมนูเด็ดเมนูเด็ด
ของโปรดเลยเด่น
ต้มที่รักบ่ครับมันค่อยก้นจูบ
พี่พี่พี่ทาง
จ้า
ปากบ่
น้อยพี่พี่ทางพี่
มาไอ้ขึ้นมา
เอาโป่งไปเอาเลยจ้ะ
ไปเลยไปเลย
มานั่งเฮียงกันกับน้องเจ้าพี่
เลยไอ้ มา
สุดที่รักได้
ทางพี่แม่ทางพี่แม่ขึ้นมาพี่แม่
เออสุดที่รัก
ก้อยก้นจูบปากเขาว่า
มาเด้อ พี่น้องต้มบักเซียนแซ่บๆ
เออ เอา แบ่งแบ่ง
จำปลาแดกบองเป๊ะ
จูบดากมันโลดบ่หอยจูบมัน
แบ่งเลยหรือถึงบ่ถึงกันบ่
เอาไปเสิร์ฟ เถิงเถิงเอา
มาให้กินกับเขา
เออคันถึงก็บ่เป็นหยังว่าถ้าใส่คนมัน
เสิร์ฟเปอร์มันนะอ่า
กินได้แกงเขามายังหน่อยพอนึงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้เลยพี่น้องแซ่บสุดยอด
พอดีไม่เอาไม่
ไอ้แสง
เอายับมาป้าแม็กต้อง
สวัสดีไซอีกรอบ นี่ค่ะ มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้าเด้
เอาบ่ดีแล้วบ่
อ
จ้าสวัสดีจ้า
แล้ว
ดีครับมาได้กินเขา
เออเอา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
วัดยุดวัด
ลืมไว้
เอ้ยบ่
สิบรอบก็ได้ดอกเอาวัดโลด
เอาคือบ่ต่อยคนจูบปากครับนี่
เอา
โอ้อันมื้อนี้อัน
อันนี้ห้อยขัวเขา
โอ้
ต้ม
กินกับ
โอ้
จิ้ม
แจว
หอยขวด
ก็ตำมะฮุ่งไงมื้อนี้
บ่ว่างัดงัดอย่างเดียวบ่
แม่น
เจ้าบองกับคุณ
เออได้ไม่จิ้ม
เป็นได
แซ่บๆ
เฮ้อไปเด้
พี่นิด
เอามาตักกิน
เออ
แซ่บปะ
อ่าตัว
แซ่บแซ่บ
พี่น้องเอ้ยผมให้จูบไหมสิล้มปากผมบ่คุณน้อยใหญ่เถอะนี่
กิน
อ่าผมให้จูบก็ต้อง
ไป
เขา
อ้วนดีหน่อยเนาะ
เอิ้นแน่เอฟซีเพิ่นน่ะ
มีแต่อ้วนอ้วน
มันอ้วนตัวฮะโอ้
มาเด้อเย็นกินข้าว
คุณนาย คุณนายนี่โคเอ้ยผมให้จูบไปกินบ่นี่ ผมให้ขม
มาเด้อจ้าคุณนิโคกับเด็ม
เออ นี่ผมไง
เราก็สิยากนำเด้พอน้อยเอ้ยเราก็สิว่า
จับจับจับเขาเที่ยงมานี่ครับ
หอยโอนคักอีหลีอยู่จน
ใช่หันมา
จนเต็มหูจูรูเลยได้พี่น้อย
เมียนหัวหอยอ้วนค่ะใส่ซีมละ
แต่มันเต็มปากมันเต็มหมกกรอบมันอ้วน
แม่น
มันปากโกนโชโวแล้วมันจอย
อ่ะ ขั้นเฮาขะล่นเธอเดียวก็ใส่มันก็เอามานำอยู่เด้
อ่าตัวมันใส่มัน
เป็นไดอ้าย
ก้นมัน
เปิดก่อนนะโอน ก่อนโอน
อืม ภาษาเล่าวแปลว่าอ้วนครับ
หอดน้องบิวเลย
ภาษาผู้ไทยโอน
แล้วมา
ตุ้ยตุ้ย
ภาษา น้ำตุ้ย
อืมขั้นผู้ไทยนะตุ้ย
ไม่ใช่เผาพอดีเลยมากินข้าว
ไอ้ล่ะ
มาเยอะข้าว
มามาไม่เบา
อ่าเฮียเขาเอ้ย
เอาเรื่องแม่เจ้า
ไอ้ยัง
มันเกลียวน่ะ
นี่ดิ
โอ้เราสั่งเม่นเกียวไว้น้ำตา
แอน
นี่ครับ
ซ้ำลวกไข่
แมนยังอันนั้น
อืม
ค่อยกำลังทำความสะอาดงอกๆอยู่ไหม
ต้มหอยน้ำซ้ำลวกต้มไข่พอดี
ผมต้มบะจืด
แล้วก็ไปเลี้ยงกล้วยกวนอุ้มหมผมนั่นหมอ
ไม่ใช่เผาต้มบะหอยขัวได้มาแม่
มันจืดดิดิ
เอากินกับแก้วเลยลกลกกินกับแก้วเลยดิ
มาไหม
คุมหอยเย็นนั่นมัน
สิได้กินหยังมื้อนี่
นั่นน้ำตรงหน้านอนตะกินเป็นหน้าเศร้า
หนึ่งมันล่ะให้เรากินมองเขาเออ
น้ำมันแถว
มุมนี่สวยงามมาก
ไปหยอดกดมาแล้ว
มันเลยสวยงาม
มุมสูง เห็นแต่มือยุ่มหยำยุ่มหยำ
ก็มาเจอโดนแล้วแต่นะจู้จู้เจอโดนยังบินหน่อยไหม
มันจังเป็นตาแสบยุ่มยังสิล่ะ
นะครับ ไปเป็นหนุ่ม
ยังค่ะ
ตอนประเดะเสื้อให้เต็มที่เลยได้
ครับอันนี้เด้อครับขออนุญาตเด้อเนี่ย
คุณลุงสำลีหนึ่งตอนอีนิดหนึ่ง
เออยังยกสูงเลย
โอ้ย
ตอนเดี๋ยวแจงหนึ่งตอนแม่แม็กหนึ่งตอน
ครับโอ้ครบปะล่ะโอ้โอ้ลุกมือ
เนี่ย เอ้ามือ
มันบ่ปีกมันบ่
มือบายหูหม้อมือดำ
มันบ่ครบ อืมเล่าแท้ปีก สารแท้ อ่าจะมาอ้วนเนาะ
เจ้าเสียบหลายจับอย่างเรื่องเลย
เป็นไหนคุณป่าปลาแดกบองไส้นัวปะ
แบบแบบนู่นนู่นนู่น
แซ่บแล้ว
ต้องหวนปลาแดก
มันสีประเดะมันต้องได้เลมือ
เอาน้องมาลีมากินข้าวลูก
เอา
ฮะฮะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
เอา
ตื่นมาท่านพอดีบ่
เอ้ยเหรอคะ
มาลีค่ะมาเดียว
ทำอะไรคะ
เรามากินข้าว
เอาปานนี้หลายยังเปิดแอร์ได้อยู่เงินแล้ว
เจ้าพ่อฝากคลิปไม่เด้อ
นี่มีดไปเอามาไหม
เออเก็บเวลาเนาะ มาเด้อนางฝ่าเอ้ยกินเขาแล้วครับเอ้ย
ไปใส่พินิจ
ไม่ลามามาดิ
ไม่ละ
เขา
เออล่ะ
ครับอ่า ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับเมื่อนี้กินข้าวกับตำมะฮุ่งต้มหอยกับต้มผักเสียนครับแซ่บขนาดพี่น้องมาเด้อครับ
ต้มหอย เจียน
มาแซ่บๆเดียว
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณคร
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่
ับ
ค่ะ
ะ
ว่าสนามไงผมง่ายเดียวโคอยู่
นกจังสิบ่
หอยก็มีแต่น้อย
ไหน
คะ
อ้วน
อันนี้ใครคะ
ง่ายอยู่ ต้มต้นมันแล้วก็แล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณค่ะเร็ว
ตั้งข้าวแป้ง
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บทำไงบ๊ายบายจุ๊บ
ข้าวแป้งมันมันแล้วก็แล้วคือว่า
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
ไอ้ล่ะไอ้ล่ะอ๋อ